สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะปอยก็อยู่กันที่อาณาจักรรถบ้านมือสองคุณภาพเกรดพรีเมียมนะคะ เอ็ม ซี เก้าเก้า ของเรานะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดหลายๆท่านนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่บอกว่าช่วงนี้อยากจะเดินทางมาที่โชว์รูมของ เอ็ม ซี เก้าเก้า อยากจะมาหาสาวอุบลคนนี้แต่มาไม่ได้โดนกักตัวนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เคอร์ฟิวเนาะนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะลูกค้าสามารถชมคลิปวิดีโอนะคะชมคลิปนี้หรือว่าคลิปอื่นๆนะคะของ เอ็ม ซี เก้าเก้า ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ปอยมีรถเก๋งนะคะ Mazda Mazda สอง สีแดงคันนี้นะคะ ดูไฟหน้าของเขาที่เป็นโปรเจคเตอร์ และมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวปอยจะพาคุณลูกค้าไปชมห้องเครื่องนี้เลยค่ะ ห้องเครื่องบอกเลยสวยงามทีเดียวนะคะ ที่รถ เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะ เขาคัดแต่รถที่มีคุณภาพ รถไม่สวยนะคะ สาวปอยจะไม่เอามาขายแน่นอน เพราะฉะนั้นสำหรับลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นจริงๆ มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน รับประกันหลังการขายให้อีกด้วย ที่นี่เอกสารชัดเจนคุณได้ เก้า บาทแน่นอนนะคะ ส่วนของล้อนะคะ ล้ออัลลอยจากโชว์รูมเลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยเดิมทุกชิ้น และที่สำคัญมีส่วนลด สองหมื่น บาทด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะได้ Mazda สอง Skyactiv นะคะ ตัวนี้จะเป็น ห้า ประตูในราคาหน้าร้าน สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทยังไม่พอค่ะคุณลูกค้าคะยังไม่พอยังได้รับส่วนลดอีก สองหมื่น บาท โอ้โห ส่วนลดอีก สองหมื่น บาทอีกนะคะลูกค้าคะราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทยังมีส่วนลดอีก อ่านะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่บอกว่าอยากจะได้ Mazda สอง คันนี้นะคะ ในราคาพิเศษเลย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท น้ำมันเต็มถังนะคะ คันหมดเขตสิ้นเดือนเมษายน หกสาม นี้เท่านั้นนะคะ อ่ะ ปอยจะพาลูกค้าไปดูข้างในดูสิ ข้างในคุณลูกค้าคะ โอ้โห นี่เหรอรถมือสองภายในบอกเลยหรูหรามากนะคะ ตัวนี้จะกึ่งสปอร์ตสปอร์ตนะคะ คุณลูกค้าขาได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับ Mazda สอง สีแดงๆคันนี้เกียร์ของเขาเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม นะคะ ตัวนี้ Mazda สอง จะเป็น หนึ่ หนึ่งจุดสาม นะคะ ลูกค้าขาขอแจ้งราคาอีกทีนะ
แก้อาการเท่านั้นส่วนยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองรายผู้ป่วยเสียชีวิตหนึ่งรายจากอุบัติเหตุ
ราคาอยู่ที่สี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทราคานี้ลดแล้วนะคะลูกค้าขา กุญแจได้สองดอกไปเลย
รักษาหายกลับบ้านแล้วห้าสิบหกราย
กุญแจได้ไปสองดอก
กำลังรักษาพยาบาลอยู่หนึ่งร้อยสิบเก้าราย
นะคะแถมมีรหัสที่จะไปทำกุญแจใหม่อีกนะคะ
ในจำนวนนี้อาการรุนแรงสามราย
ลูกค้าเห็นชิปอันเล็กๆไหม
ที่เหลืออาการอยู่ในเกณฑ์ดีสำหรับผู้ติดเชื้อยืนยันโรคโควิดสิบเก้า
อันนี้ก็คือกุญแจที่จะไปทำใหม่เนาะตัวนี้สามารถวอลลุ่มเสียงได้เลยนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะ
รายใหม่ทั้งสองราย เป็นผู้ป่วยที่อยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง และผู้สัมผัสผู้ป่วยยืนยัน
นะคะแบบสวยงามหรูหราจริงๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะได้คันนี้นะคะ
ประกอบด้วยลำดับที่หนึ่ง ผู้ป่วยรายที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดผู้หญิงไทยอายุหกสิบสี่ปี อาชีพแม่บ้านไม่มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยัน
อ่ะเลขมาอยู่ที่เท่าไหร่ สามหมื่นห้าพัน นะคะ
หรือประวัติเสี่ยงอื่น
สามหมื่นห้าพันห้าร้อย
พักอาศัยแถวหาดสุรินทร์ตำบลเชิงทะเล อำเภอถลาง
ห้าร้อยเท่าไหร่
โดยเริ่มมีอาการป่วยวันที่
สามหมื่นห้าพันห้าร้อย
สองเมษายน
นะคะกว่ากิโลนั่นเองนะคะ
มีผู้สัมผัสความเสี่ยงสูง สองราย
อ่ะมาดูราคาหน้าร้านนะคะ
ลำดับที่สอง ผู้ป่วยรายที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง
เขาขายอยู่ที่สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน
ผู้หญิงไทยอายุสามสิบหกปีอาชีพขายอาหารในป่าตองตำบลป่าตอง
บาทรถปีสองพันสิบแปด
อำเภอตะโหม
นะคะ รถคันนี้เป็นรถยนต์ปีสองพันสิบแปดนะคะสภาพแบบนี้ไม่วิ่งสามหมื่น
เป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดของผู้ป่วยยืนยันรายที่ หนึ่งร้อยหก และ สองร้อยสี่สิบเอ็ด รักษา
กว่าโล สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะได้คันนี้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ เครดิตดียังไงคุณไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะ อายุการทำงานนะคะ สำหรับลูกค้าที่พนักงานประจำเงินเดือนเข้าบัญชีมีประกันสังคมนะ คุณไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะ สามารถได้ เก้า บาท ส่วนอาชีพอื่นๆที่ปอยไม่ได้แจ้งมาก็สามารถเพิ่มเพื่อนนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณลูกค้าจริงๆนะคะ ที่ติดตามยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ